สวัสดีครับ หลังจากที่เราได้พบกันไปในครั้งแรกในเรื่องของการแนะนำให้รู้จักกับเครื่องร่อน DLG วันนี้เราจะมาคุยถึงเรื่องของการเหวี่ยงโดยเฉพาะครับสำหรับการเหวี่ยง DLG หลักๆก็จะมีอยู่สองลักษณะครับ นะครับ ลักษณะแรกเป็นการเหวี่ยง ผมเรียกว่าเป็นแบบธรรมดานะครับ ก็คือ การที่เราเหวี่ยงขึ้นไปเป็นเส้นตรงนะครับ โดยที่ขึ้นไปเป็นมุมเฉียงนะครับ เหวี่ยงออกจากตัวเราออกไปนะครับ เราก็จะเหวี่ยงเฉียงขึ้นไปนะครับ เพื่อให้เขาไต่ระดับขึ้นเองครับ ก็เป็นการเหวี่ยงที่เหมาะกับ ผู้เริ่มต้น หรือว่าอาจจะยังมีระบบวิทยุที่ไม่สลับซับซ้อนครับ ครับสำหรับการเหวี่ยงในแบบที่สองครับ จะมีความซับซ้อนขึ้นนิดหนึ่งครับ เป็นการเหวี่ยงในแนวระนาบครับ แล้วก็ใช้ระบบโปรแกรมในตัวเครื่องส่งวิทยุครับ ช่วยบังคับให้มีการไต่ระดับขึ้นในจังหวะที่เหมาะสมครับ วิธีที่สองนี้จะเหวี่ยงได้แรงกว่าครับ เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการสาธิตการเหวี่ยงทั้งสองแบบกันครับ ครับสำหรับการเหวี่ยงแบบแรกครับ เป็นการเหวี่ยงแบบธรรมดา ซึ่งอาศัยการเหวี่ยงเป็นมุมเฉียงขึ้นนะครับ เครื่องร่อนก็จะพุ่งขึ้นเป็นเส้นตรง ขณะที่หลุดจาก มือเราไปเลยทันทีนะครับ ซึ่งการเหวี่ยงแบบนี้ครับเป็นการเหวี่ยงแบบที่ปฏิบัติได้ง่ายครับ วิทยุที่ใช้ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมีระบบมิกซ์ซับซ้อนครับ เป็นวิทยุแบบธรรมดานะครับ ก็สามารถทำได้ครับ ครับสำหรับการเหวี่ยงแบบที่สองครับ จะเป็นการเหวี่ยงใน แนวระนาบครับ ซึ่งหมายถึงว่าขณะที่เราเหวี่ยงเพื่อเพิ่มความเร็วให้กับเครื่องร่อนครับ เครื่องร่อนจะอยู่ในแนวระนาบตลอดครับ นะครับ เมื่อเหวี่ยงพ้นไปจากมือเราแล้วครับ ระบบโปรแกรมบนตัววิทยุจะทำให้เครื่องร่อนครับเชิดหัวขึ้นนะครับ แล้วก็จะพุ่งขึ้นเป็นแนวเส้นตรงต่อครับ นะครับ การเหวี่ยงแบบนี้นะครับจะทำให้สามารถเหวี่ยงได้แรงครับ แล้วก็นิยมใช้ในการแข่งขันทั่วไปนะครับ แต่ตัววิทยุนั้นจำเป็นที่จะต้องเป็นวิทยุที่มีระบบโปรแกรมนะครับ mix เข้าช่วยนะครับ ถึงจะสามารถคุมจังหวะการเหวี่ยงได้อย่างเหมาะสมครับ ครับสำหรับในเรื่องของการลันช์แบบที่ เหวี่ยงเป็นแนวระนาบครับ แล้วเราจำเป็นที่จะต้องใช้ ตัววิทยุครับ mix เพื่อช่วยบังคับ แผนหางระดับครับ ในการบังคับแผนหางระดับปกติครับ จะมีระยะ ที่ แผนหางขยับเนี่ยนะครับค่อนข้างมากนะครับ อันนี้คือระยะที่ใช้ในการบินปกติครับ แต่ถ้าเป็นระหว่างการเหวี่ยงขึ้นครับ เราจะ ใช้การขยับเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเองครับ นี่ครับนี่คือการจังหวะที่ขึ้นครับจังหวะที่เหวี่ยงให้เขา เเริ่มแหงนหน้าขึ้นครับ นี่คือจังหวะกลางครับในขณะที่เขาไต่ระดับความสูงขึ้นครับ และนี่คือจังหวะที่นะครับเริ่มตบหางขึ้นนะครับเพื่อกลับมาบินในแนวระดับครับนะครับ การขยับของแผ่นหางมีเพียงเล็กน้อยแค่นี้เองครับเพราะว่า Air Speed ในช่วงของการเหวี่ยงขึ้นนั้นมีความเร็วสูงมากครับ เราต้องการการเคลื่อนไหวของแผ่นหางเพียงเล็กน้อยแค่นี้เองครับ นั้นอันนี้ก็คือความจำเป็นที่ว่าเราจำเป็นที่ต้องมีระบบวิทยุที่สามารถ mix นะครับเพื่อลดการเคลื่อนไหวของแผ่นหางในระหว่างการ launch นะครับได้ได้อย่างเหมาะสมนะครับ ครับสำหรับในการเหวี่ยงครับเราจะ ยืน โดยที่ให้ไหล่ชี้ไปในทิศทางของกระแสลมครับที่วิ่งเข้ามาหาเราครับเพราะฉะนั้นไหล่ของครับแนวไหล่เนี่ยนะครับจะขนานกับแนวลมครับนะครับ แล้วถ้าเราเป็นคนถนัดขวา เราจะให้ไหล่ซ้ายชี้ไปหาลมครับเรื่องของการก้าวเท้าครับในเมื่อเราเริ่มต้นที่ไหล่ชี้ไปในทิศทางของลมครับเท้าก็จะขนานไหล่ไปด้วยครับเป็นแนวเดียวกับไหล่ครับ นะครับ เท้าซ้ายก็จะเป็นเท้านำนะครับเท้าขวาจะอยู่ข้างหลังครับ เมื่อเราบิดตัวครับเพื่อสร้างแรงตึงในตัวก่อนที่จะเหวี่ยงแล้วครับ ครับจังหวะที่เราเริ่มบิดตัวกลับมาครับ เราจะเริ่มโน้มตัวไปข้างหน้าครับพร้อมกับก้าวเท้าขวานะครับนำหน้าเท้าซ้ายไปครับจังหวะเดียวกันครับก็จะเป็นการหมุนตัวแล้วนะครับตอนนี้ครับนะครับเท้าซ้ายของเราเมื่อหมุนตัวไปพร้อมๆกับ ร่างกายส่วนบนครับก็จะกลับมานำเท้าขวาในที่สุดครับจังหวะนี้เป็นจังหวะที่ไหล่ของเราครับ จะหันมาเปิดครับหน้าอกของเราจะหันหาลมและพร้อมที่จะปล่อยเครื่องร่อนแล้วครับ มือของเรานะครับก็ยังจะเกี่ยวเครื่องร่อนอยู่นะครับที่ปลายปีกของเขาโดยใช้นิ้วชี้กับนิ้วกลางนะครับ เป็นตัวเกี่ยวเพกที่ปลายปีกไว้ตลอดการเหวี่ยงครับ เมื่ออยู่ในจังหวะสุดท้ายก่อนที่จะปล่อยเครื่องร่อนออกจากเราครับข้อมือเราก็จะผายไปข้างหน้าครับพร้อมที่จะปล่อยเครื่องร่อนออกนะครับ เราก็จะนะครับจริงๆแล้วจะเครื่องร่อนจะหลุดจากมือเรานะครับไปไปอย่างง่ายดายในจังหวะนั้นครับ ครับนั่นก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการเหวี่ยงนะครับหรือว่าการ launch เครื่องร่อน DLG ครับ ยังมีอีกหลายเรื่องมากมายครับที่เกี่ยวกับ DLG ที่จะช่วยพัฒนาทักษะการเล่นของท่านแล้วก็ทำให้เล่นสนุกมากขึ้นครับ แล้วพบกันในตอนต่อไปครับ